ช่วงนี้ครับพาคุณผู้ชมไปที่หาดบางขวัญจังหวัดพังงากันบ้างครับไปดูลูกเต่ามะเฟืองครับที่คลานขึ้นจากหลุมฟัก แล้วก็ปล่อยคลานลงสู่ทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมทางด้านส่วนส่งเสริมและประสานงานเครือข่ายทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลศูนย์อนุรักษ์ทรัพยากรป่าชายเลนที่สิบอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งอันดามันตอนบนครับก็ได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับการยุบตัวของปากหลุมรังฟักของไข่เต่ามะเฟืองซึ่งรังนี้นี่ก็เป็นรังที่สองแล้วครับที่พบกันที่หาดบางขวัญตำบลโคกกลอยอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาโดยตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับทางด้านเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเฝ้าติดตามอย่างใกล้ชิดก็พบว่าปากหลุมนะครับได้ยุบตัวมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับมีลูกเต่ามะเฟืองได้ขึ้นจากปากหลุมหนึ่งตัวทางเจ้าหน้าที่ก็เฝ้ารอนะครับขึ้นการขึ้นของลูกเต่ามะเฟืองจนถึงเที่ยงคืนก็ไม่มีลูกเต่านะครับขึ้นตามมาอีกจึงได้เริ่มครับช่วยกันขุดหลุมนะครับช่วยเหลือลูกเต่ามะเฟืองที่เหลือจำนวนอีกเจ็ดสิบแปดตัวแล้วก็ได้นำปล่อยลงสู่ทะเลได้อย่างปลอดภัยครับต้องบอกนะครับว่ารังของไข่เต่ามะเฟืองครั้งนี้เป็นรังที่สี่แล้วของฤดูกาลซึ่งแม่เต่าก็ได้ขึ้นมาวางไข่นะครับที่หาดบางขวัญในเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาใช้เวลาในการฟักตัวจำนวนนะครับห้าสิบหกวันโดยมีอัตราการฟักอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็อัตราการรอดอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ